ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะผมพวกผมนะครับไซมอนนะ วันนี้ เราก็อยู่กันในเกม แด่วันวานที่แปรผันเป็นเถ้าธุลี DEMO นะครับเรื่องราวเลยคือคฤหาสน์หลังนี้น่ะ มันคืออะไรกันแน่นะ ผู้สร้างเลยก็คือ 3T ดาวนั่นเอง ไปเราไปกันดีกว่านะครับผม เกมนี้น่ะเป็นเพียงตัว demo เท่านั้นนะ เนื้อหาเกมนี้น่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังขอบคุณทุกท่านตัดสินใจเข้ามาเล่นเกมนี้นะ สวัสดี ผมชื่อแอตเตอร์ เป็นชื่อที่โหลใช้ได้เลยนะ ผมเองน่ะ ก็ไม่รู้ที่มาของชื่อนี้เหมือนกันนะเนื่องจากผมน่ะเติบโตมาในบ้านของเด็กกำพร้า ตั้งแต่จำความได้ ก็มีชื่อนี้ติดตัวมาแล้วนะ นี่คือบันทึกของผม เป็นเรื่องราวที่ใครที่อ่านแล้วคงคิดว่าเป็นเพียงนิยายเรื่องนึงแห่งเลย ซึ่งก็แน่อยู่แล้วนะ เพราะแม้แต่ตัวผมเองน่ะ ยังไม่อยากเชื่อนะว่ามันคือเรื่องจริง แต่นั่นน่ะไม่ใช่ประเด็นนะ ผมไม่ได้สนใจเรื่องที่ว่าจะมีใครหยิบหนังสือเล่มนี้น่ะมาอ่านหรือเปล่านะแต่ผมเชื่อว่ามันคือเรื่องจริงอยู่แล้ว นี่น่ะเป็นเพียงการจดบันทึก ถึงสิ่งที่ผมได้พบเจอมาตอนเองนะ พร้อมหรือยังที่เข้าสู่เรื่องราวที่เต็มไปด้วยเถ้าธุลีนี้ พร้อมนะถ้าอย่างนั้นแล้วก็จงตั้งใจให้ดีล่ะ และสัมผัสกระดาษทุกแผ่นอย่างระมัดระวัง เพราะว่ามันอาจจะแหลกสลายกลายเป็นเถ้าธุลีเมื่อไรก็ได้นะ ใครจะไปรู้ล่ะ แด่วันวาน ที่แปรผันเป็นเถ้าธุลีนะครับ แกถูกไล่ออก ชีวิตที่ทำงานของผมน่ะ อย่างที่บอกไปว่าผมโตมาในบ้านเด็กกำพร้า แน่นอนว่าการศึกษาของผมน่ะ ก็ไม่สูงเทียบเท่ากับคนอื่นเขานะ นั่นถึงทำให้ผมน่ะหางานทำไม่ค่อยจะได้ ได้งานแต่ทีก็จะเจอแต่เจ้านายเถื่อนห่วยๆที่เดาความคิดอะไรไม่ได้เลย วันดีคืนดีน่ะ ก็โดนไล่ออกตอนไหนก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันเป็นงานเล็กน่ะ ที่ไม่ได้มีคุณภาพอะไรรับรองอยู่แล้วนะ ผมไม่เคยชอบหรือพอใจในงานที่ผมทำเลยสักนิดนะ แต่ก็ต้อง ก้มหน้าก้มตาทำต่อไป เพราะว่ามันคือหนทางเดียวนะ ที่จะพังชีวิตได้ ปั้ง เสียงของประตูนั้น ดังก้องในโสตประสาท และแล้วคุณก็ถูกไล่ออกอีกตามเคยและที่นี่เนี่ยก็เป็นเพียงที่ที่พึ่งสุดท้าย ก็ยังไปไม่รอดนะ จบกันชีวิตที่วาดฝันเอาไว้น่ะ ตอนนี้น่ะคุณตกงานอย่างสมบูรณ์แบบแล้วล่ะ คุณเดินอย่างไร้จุดหมาย อยู่บนถนนท่ามกลางผู้คน คิดว่าจะไงกับชีวิตต่อไปดี ค่าน้ำค่าห้องค่าไฟก็มีจ่ายสักอย่างหนึ่งนะ แค่ปัจจัย4อย่างที่อยู่อาศัยยังต้องลำบากขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ความคิดฟุ้งซ่านหลั่งไหลเข้ามาในหัวผมไม่หยุดเลย ทันใดนั้น คุณเองก็เหลือบไปเห็นรถรับจ้างคันหนึ่งกำลังรอให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการ ทำให้จู่ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวนะ นั่งรถเล่นเหรอ มีตังค์นั่งรถเล่นเดี๋ยว สุดท้าย คุณก็จ่ายเงินจำนวนหนึ่งเพื่อใช้บริการรถรับจ้างนะ เนื่องจากตอนนี้น่ะ คุณไม่ได้เสียแล้วนะ คุณเพียงแค่อยากจะหยุดความคิดที่ฟุ้งซ่าน และหลงลืมโลกแห่งความเป็นจริงนั่นเอง ในระหว่างที่รถเคลื่อนตัวน่ะบรรยากาศด้านนอกมีฝนตกพรำๆทั้งที่บรรยากาศก็ไม่ได้มีบอกเลยซ้ำว่าราวกับว่าสภาพอากาศได้แปรเปลี่ยนไปตามสภาพจิตใจของคุณนะ หลังจากที่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยมาสักพักหนึ่งคุณก็มองออกไปด้านนอกและพบว่าบรรยากาศบริเวณนั้นน่ะค่อนข้างดี จึงนึกสนุกอยากจะเดินเล่นเสียหน่อยนะ เอสเตอร์ คุณโชเฟอร์ครับจอดตรงนี้เลยครับเท่าไหร่ล่ะครับ ไม่เป็นไรครับพอดีว่าเหมือนพ่อหนุ่มดูซึมน่ะ คงเจอเรื่องที่ไม่ดีมาสินะไปเถอะถือว่าลุงแค่พาขับรถมาชมวิวเล่นกันแล้วกันนะโอ้ เอ๊ะจะดีเหรอครับ เถอะนะ ขอบคุณนะครับคุณลุง ไปดีมาดีนะพ่อหนุ่ม ครับ คุณออกไปและปิดประตูรถ ไว้เจอกันใหม่นะ อย่างน้อยน่ะ ก็มันให้ใจฟูในวันที่แย่แบบนี้นะคุณคนขับรถน่ะอัธยาศัยดีมากทำให้บรรยากาศอบอุ่นราวกับว่าไม่ใช่คนแปลกหน้าคนไกลเลย ไม่ได้นะคุณก็อยากจะเจอเขาอีกครั้งหนึ่งนะ คุณก้าวจากรถและเริ่มเดินไปตามที่ต้องการกวาดสายตามองต้นไม้ใบหญ้าที่เปียกชุ่ม แอ่งน้ำที่เผยเห็นหยดน้ำฝนอย่างชัดเจน เมื่อเคลิบเคลิ้มไปกับบรรยากาศสักพักหนึ่ง ก็นึกขึ้นได้ว่า ยังไม่ได้ยินเสียงของรถรับจ้างขับออกไปเลย พลันหันกลับไปดูพบว่ารถรับจ้างน่ะได้หายไปแล้วนะ คงเพราะว่ามัวแต่ชื่นชมธรรมชาติอยู่จนรู้ตัวนะว่ารถรับจ้างน่ะขับออกไปแล้วเดินไปเรื่อยปล่อยใจให้สบายลืมเรื่องที่แย่ๆ ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนนะแต่กระทั่งจู่ๆ ผมก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ผิดปกติ บรรยากาศรอบข้างขาวโพลนจนมองแทบไม่เห็นเลยในบริเวณที่ห่างออกไปน่ะไม่กี่เมตรแม้ฝนยังตกอยู่ยังไม่หนักถึงขั้นที่จะทำให้มองอะไรไม่เห็นขนาดนี้นะบรรยากาศเงียบสงัด ไร้ผู้คนหรือสิ่งมีชีวิตใดๆ ได้ยินก็แต่เสียงของเม็ดฝนที่ตกกระทบดิน หมอกเหรอ คุณทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินไปเรื่อย เพื่อหาทางออกจากกลุ่มหมอกที่หนาแน่นนี้นะ คุณน่ะเดินต่อไปเรื่อย ทว่าไม่มีทีท่าเลยที่หมอกจะจางลงเลย ซ้ำยังค่อยๆหนาแน่นขึ้นมากกว่าเดิมจนมองไม่เห็นอะไรนอกจากสีขาวโพลน จู่ๆหมอกก็เริ่มจางลง จนมองเห็นสิ่งรอบข้างได้คุณยืนอยู่บนทางเดินที่ดูเหมือนว่ารอบข้างน่ะจะเป็นป่า ฮะ คุณลุกลี้ลุกลนนะรีบหันกลับไปมองทางเดินกลับมาแต่กลับพบว่าเป็นเพียงป่าทึบ ที่ไม่มีแม้แต่ทางให้เดินเลย แน่นอนว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติแล้วคุณพยายามคิดความเป็นไปได้สารพัดอย่างแทบจะระเบิดนะแต่ว่ายังไงน่ะมันคืออะไรสิ่งที่คุณทำได้คือเพียงแค่รวบรวมสติและหันหลังกลับเดินต่อไปตามทางเดิน คุณไปเรื่อยๆจนกระทั่งความแน่นของป่าน่ะ ค่อยๆเบาบางลงและได้พบกับซากปรักหักพังที่ดูเหมือนจะเป็นทางเข้าหรือทางออกของอะไรสักอย่างนะ เดินเข้าไปพบกับคฤหาสน์หลังใหญ่ที่มีลักษณะตกแต่งค่อนข้างไปทางย้อนยุคเล็กน้อยดูท่าเจ้าของน่ะคงจะเป็นคนที่มีฐานะน่าดูเลย เงียบจังมีคนอยู่หรือเปล่านะ คุณเดินมาหยุดอยู่ที่ประตูรั้วเหล็กบานหนึ่งและดูเหมือนว่าทางที่คุณจะเข้ามาก่อนหน้านี้น่ะจะเป็นประตูใหญ่ส่วนเจ้าประตูตรงหน้าน่ะก็เป็นเพียงแค่ประตูกั้นอาณาเขตเท่านั้นเองนะ ร่างคุณเหลือบไปที่ทางด้านของประตูและพบว่า มีกระดิ่งแขวนอยู่ดูเหมือนว่าจะเอาให้เรียกคนจากในคฤหาสน์นะ ใช่ได้นะนี่คงเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วนะ สั่นกระดิ่ง กริ๊ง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 1 นาที2 นาที3 นาที กะแล้วเชียวว่าไม่มีคนอยู่หรอกนะหันหลังเดินกลับคุณหันหลังเดินกลับไปในสภาพคอตกเพราะนอกจากความช่วยเหลือจากทุกคนในคฤหาสน์แล้วก็ไม่รู้ทำยังไงต่อแล้วนะขออภัยสำหรับความล่าช้านะครับผู้ชาย เอ๊ะ คุณหันไปตามต้นตอเสียงและได้พบกับชายคนหนึ่งสวมใส่สูทกำลังเปิดประตูเมื่อสักครู่อยู่แล้วกำลังรอคุณอยู่เลยยินดีที่ได้พบนะครับคุณแอสเตอร์คุณ อ่ะโอเค อืมคุณน่ะรู้ชื่อผมได้ยังไงกันครับ เรื่องนั้นน่ะไว้เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองนะครับแล้วคุณคือใคร ผมเป็นพ่อบ้านของที่นี่ครับ ต้องการความช่วยเหลือสามารถเรียกผมได้ตลอดเวลาเลยนะ รอผม รอผมเหรอทำไมล่ะหมายถึง เราไม่รู้จักกันเลยนี่นา จริงๆมันก็นานมากแล้วนะ ถ้าคุณจะลืมก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก นานมากคืออะไรหมายความว่าไงครับคนคนนี้น่ะตอบแต่ละอย่างกำกวมนั่นเลยนะดูเหมือนว่าพยายามจะเลี่ยงที่จะตอบแบบนี้น่ะมันไม่น่าไว้ใจเลยนะ นอกจากการเข้าไปในคฤหาสน์แล้วก็มีที่จะเราทำได้เลยนะรอบๆน่ะก็เป็นป่าทึบทั้งหมดเลยถึงจะไม่ค่อยน่าไว้ใจแต่นี่น่ะอาจเป็นทางเดียวนะที่จะตัวรอดได้แต่ปฏิเสธและอยู่กับป่ารกๆน่ะ อันฟ้ามืดน่ะให้เสี่ยงกลายเป็นอาหารสัตว์ป่าก็ไกลอยู่นะขอโทษนะครับแต่ที่นี่ที่ไหนล่ะครับพอดีผมเดินเล่นอยู่ดีๆน่ะแล้วก็ จู่ๆอ่ะก็หมอกลงหนาหนักหมอกลงหนักน่ะแล้วผมน่ะก็หลงอยู่ที่นี่นะ แล้วก็คุณบอกว่ากำลังรอผมอยู่นะ แปลว่าคุณน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ใช่ไหมว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน่ะ มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ เรื่องแรกน่ะ ที่นี่น่ะคือคฤหาสน์ตระกูลที่ค่อนข้างมีฐานะ แต่ตอนนี้น่ะพวกเขาน่ะไม่อยู่ที่นี่แล้วนะมีผมคนเดียวที่คอยดูแลคฤหาสน์อยู่น่ะ ส่วนเรื่องที่ผม รู้ว่าคุณจะมาน่ะก็เพราะคำสั่งของคนที่อยู่ในคฤหาสน์นี้ครับ ผมเองน่ะก็ไม่ทราบข้อมูลอะไรมากมายหรอกครับ เพราะงั้นน่ะก็คงต้องหาคำตอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เจอให้ไม่ได้หรอกครับ ผมขออภัยจริงๆนะครับ งั้นเหรอ ช่วยไม่ได้นะ แต่ละครับ ผมจะเข้าไปในคฤหาสน์ครับ เชิญตามผมได้เลยครับ เมื่อเข้ามาด้านในคฤหาสน์ก็พบว่าคฤหาสน์หลังนี้น่ะหรูหราอลังการกว่าที่คิดไว้เสียอีกนะทำให้คุณน่ะตื่นตาตื่นใจไม่น้อยจนเกือบจะลืมเรื่องแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นก่อนนี้ไปชั่วขณะเลยนะ ผมจะแนะนำส่วนต่างๆของคฤหาสน์ให้ก่อนนะครับ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้น่ะคือห้องโถงที่ใหญ่ ซึ่งอยู่ทางใต้ห้องครัว อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ห้องน้ำน่ะอยู่ทางทิศตะวันตก ในส่วนของชั้น2น่ะ ผมก็เตรียมห้องนอนสำหรับคุณเอาไว้แล้ว อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ผมน่ะขอตัวไปตรวจดูความเรียบร้อยในคฤหาสน์สักหน่อยนะครับเชิญตามสบายเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดหิวน่ะของว่างตู้เย็นสามารถหยิบทานได้เลยนะครับ พูดจบ พ่อบ้าน ก็เดินจากไป ฉันน่ะอยากจะไปสำรวจ อยู่หรอกนะ แต่กว่าจะถึงที่นี่น่ะทำเหนื่อยไม่ใช่น้อยเลย ฉันควรนั่งพักสักหน่อยละกันนะ โอ้ อยู่ดีเพลงก็ดังนะครับ คุณเดินไปยังโซฟาที่ใกล้ เพื่อนั่งพักสักหน่อย แต่แล้วน่ะ สายตาน่ะก็เหลือบไปมองเห็นกองหนังสือพิมพ์ ที่วางอยู่บนโต๊ะข้างๆ แต่แล้วสายตา ก็เหลือบไปเห็นกองหนังสือพิมพ์ที่วางอยู่บนโต๊ะข้างๆ หนึ่งในนั้นน่ะมีหนังสือพิมพ์ดูที่เก่าแก่กว่าแผ่นอื่นนะ หยิบมาอ่านนะครับ ข่าวด่วน จุดจบของตระกูลชื่อดังโศกนาฏกรรมระดับทั้งตระกูล ไม่เหลือแม้แต่ซากศพ ถือเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่เลยทีเดียวเชียว เนื่องจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้น่ะเพิ่งเกิดการสูญเสียที่ตามมาติดนะ ทั้งทายาทคนโตเสียชีวิต และคนสุดท้องหายตัวไป รวมถึงภรรยาของผู้นำตระกูลเองน่ะก็เสียชีวิตด้วยเช่นกันนะ เหตุการณ์ล่าสุดน่ะเมื่อประมาณ 2:10 น.ที่ผ่านมา เกิดเหตุเพลิงไหม้ลุกลามอย่างรุนแรงณคฤหาสน์อันเป็นที่อยู่อาศัยของตระกูลดัง คาดว่าในขณะที่เกิดเหตุผู้เสียชีวิตทุกรายน่ะกำลังนอนหลับอยู่จึงไม่รู้ตัวเลยนะว่า มีเพลิงลุกไหม้และทำให้หนีไม่ทัน โดยหนึ่งในผู้เสียชีวิตน่ะก็คือผู้นำตระกูลที่เป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลในตอนนี้น่ะโศกนาฏกรรมครั้งนี้น่ะจึงการจบของตระกูลอย่างแท้จริงเลยนะ นี่มันข่าวเก่าไป10 ปีแล้วนี่ภาพในข่าวอ่ะก็ดูคล้ายกับคฤหาสน์หลังนี้ด้วยนะ แต่ที่นี่น่ะก็ยังดูสมบูรณ์มีทุกอย่างเลยนะ คงไม่ใช่หรอกมั้ง เกมไม่จบหากอัปเดตแล้วทางเราจะแจ้งทราบอีกครั้งหนึ่งโอเคผม DEmo 2นะครับตอนนี้ก็จบ demo แล้วนะครับผมว่านะเกมนี้น่ะคงไปต่อได้อีกยาวนะผมทั้งภาพประกอบที่ดีมากเลยแล้วก็เป็นแบบเป็นเกมที่แบบว่าให้ความรู้สึกแบบเหมือนเกมแนวแบบสืบสวนสอบสวนนะครับผมว่านะคฤหาสน์อ่ะที่ถูกไฟไหม้10 ปีที่แล้วอ่ะคือที่นี่แหละครับ อาจจะเป็นแบบว่าโซลับแลสักอย่างนะครับผมแล้วผมเดานะว่าพระเอกน่ะคงจะเป็นลูกชายที่หายตัวไปนะครับผมเป็นลูกคนสุดท้องที่หายตัวไปนะครับที่พ่อบ้านออกมาต้อนรับนะครับผมต้อนรับคงเป็นพระเอกนะครับที่เป็นลูกชายคนสุดท้องจริงบอกว่าแล้วสิ่งที่น่าสงสัยเลยคือพ่อบ้านนะครับเขารู้จักชื่อเราด้วยครับผมเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับคงต้องรออัปเดตต่อไปนะครับ